เรากำลังเดินทางไปเกาะเสม็ดเสร็จทุกรายกันนะครับสวัสดีครับ
เสร็จทุกทีอะเหรอคะ สวัสดีค่ะ
อ่า อยู่ระหว่างขึ้นเรือกันนะ เดี๋ยวไปที่เกาะเสม็ดกันเลย
Blind Traveler.
เนี่ยมันดูดูดซองใหญ่เลย
น้องน้ำตาลเนาะ
เออ
นี่น้องอยู่ที่
ดูดีดูดูดู
เกาะเสม็ดนะครับผมอุ้ยน่ารัก
มันอยู่ ดึงซอง
อุ้ยตอนแรกไม่กล้ากินตอนนี้อุ้ยกินใหญ่เลย
เออนี่กล้าเดี๋ยวนี้กล้าตอนนี้กล้าแล้ว
แหม
ไม่ทันใจไงไม่ทันใจ
น้องแมวน้องแมวนะครับผมสีน้ำตาล แม่ นี่คืองานวันเกิดใครก็ไม่รู้นะครับที่เกาะเสม็ด
ใครจ้าใครจ้า
แต่นี่คือเสม็ดยามค่ำคืนนะครับผมนี่ก็อยู่กับเพื่อนๆพวกเราแหม Happy Birthday ครับวันเกิดใครก็ไม่รู้นะครับเนี่ยครับ มุมผมเรามาอยู่กันสูงอย่างนี้เลยนะครับผมปีนกันขึ้นมาพี่เขาพาเราขึ้นมากันนะครับตรงนี้คือนางเงือกที่อยู่ตรงริมหาดทรายแก้วนะครับผมอยู่ใกล้มากเลย เนี่ยโอ้โหนี่คือน่าจะเป็นส่วนหางนะครับผมนางเงือกและนี่คือมุมของ เสม็ดนะครับกับหาดทรายแก้วมุมสวยมากๆเลยขาขึ้นเราขึ้นจากทางด้านหน้าหาดตอนลงเราลงด้านหลังนางเงือกนะครับค่อนข้างทางเดินง่ายนะครับผมก็ได้ผจญภัยสองรูปแบบ สำหรับด้านหลังนางเงือกที่หาดทรายแก้วนะครับนี่สวยงามกันเลยนี่มีบรรยากาศกันครับ นี่บรรยากาศนะครับกำลังเดินกลับจากนางเงือกนะครับผม กับรีสอร์ทตัวเองริมทะเล ดูชายหาดสิครับสะอาดสะอาดนะครับผม อ่านี่กลุ่มเพื่อนๆเราพี่อาสาพานำ
เก้าเชือกครับเก้าเชือกเก้าเชือกโอเค
นี่มีเชือกต้องก้าวข้ามนิดนึงนี่ครับ กาแฟมะพร้าวมะพร้าวต้องเป็นมะพร้าวริมหาดเสม็ดเออมีต้นมะพร้าวไหมเพื่อนๆเห็นไหม อ่าอันนี้เรานั่งกันอยู่ที่เป็นโซฟาริมชายหาดแล้วก็จะกินในส่วนของตัวกาแฟมะพร้าวนี่กันนะครับจากต้นสักคาเฟ่เดี๋ยวผมหมุนไปด้านหลังก่อนนี่คือต้นสักคาเฟ่นะครับ อ่าเป็นรีสอร์ทด้วยเป็นที่พักด้วยนะครับ โอ้โห เขามีเขามีกำลังจะเล่นอะไรข้างในทะเลกันแล้วนู่นครับมีเสียงมาสวัสดีครับนี่คือเสม็ดนะครับสวัสดีครับน้องแอร์โอ้ นี่คือพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆคนครับผมแหม โอ้โหเปียกแล้วครับนี่เราก็อยู่กันที่หาดทรายแก้วนะครับผมก็
นี่เราอยู่นี่
มากับกลุ่มอาสาพาเพื่อนเที่ยวนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลย นี่เจอ คนที่หล่อเกือบเสร็จนะครับแต่หล่อไม่เสร็จ เสม็ดครั้งแรกในชีวิตครับผม ไหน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 ตรงไหน โอ้นี่บรรยากาศ
นู่นนู่นนู่นเออนั่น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 
โอ้มีอะไรมีอะไรตรงนั้นพี่เอ
เรือ
เรือโอ้นั่นคือชิปนะครับผมมันฝรั่งไม่ใช่เรือครับผมอ่ะโอเคแค่นี้นะครับเก็บบรรยากาศมาฝาก กับผมนะครับผม ชีวิตเราต้อง work life balance บริการหมอคอมก็ให้ แต่ว่าวันหยุดเราต้องมาพักผ่อนเพื่อให้ชีวิตมีความสุขกระตุ้นร่างกาย แม่
เอาน้องเอาไปเร็วเปียกเลย
เออเอ้ย เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆกำลังจะออกนะครับ
บอกแล้วว่ามันเปียก
นี่คือบรรยากาศนอกเรือตอนนี้ขึ้นเรือกันมาหมดแล้วนี่เห็นผมนะครับ ตอนนี้เรือออกแล้วนะครับ อ่าเรือออกแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ด้านหลังเรือเนาะ อันนี้ด้านบนเกาะเสม็ดนะครับ ลาก่อนนะเกาะเสม็ดสวัสดีครับบ๊ายบายอ่าน้องเอบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเกาะเสม็ดนะจ๊ะ
อ้าวไปนะน้องพี่วิทย์นะสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
Blind Traveler.